เคยนึกภาพตามไหมครับว่ามีดินแดนไกลๆ บนภูเขาสูง อย่างแถบฮันซาที่แบบเอ่อคนที่นั่นอายุยืนมาก
อืม เคยได้ยินมาเหมือนกันค่ะ เห็นว่าบางคนอายุถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ปีเลย แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ แล้วเขาเชื่อกันว่าเคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ คือน้ำที่ดื่มกันนี่แหละครับ เป็นน้ำพิเศษจากธารน้ำแข็ง
น่าสนใจจังค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เรามาคุยกันวันนี้เลยนะคะ ซึ่งเราจะอ้างอิงจากหนังสือ Elixir of the Ageless
ครับ ของดร G. Patrick Flanagan กับ Gail Crystal Flanagan
ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เจาะลึกงานวิจัยเกี่ยวกับคุณสมบัติของน้ำที่อาจจะเอ่อเป็นกุญแจสำคัญเรื่องความอ่อนเยาว์ก็ได้
ครับผม งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกแนวคิดหลักๆ จากหนังสือเล่มนี้กันว่าไอเดียเรื่องเออโครงสร้างน้ำพลังงานในน้ำ
โดยเฉพาะที่เขาพูดถึงเรื่อง colloid กับ Zeta Potential ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ว่ามันเชื่อมโยงกับสุขภาพความมีชีวิตชีวาของเรายังไง ตามมุมมองที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอนะครับ
ค่ะ คือถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นการค้นคว้าเรื่องนี้จริง ๆ ต้องย้อนไปถึงดรองรีโคอันดาเลยนะคะ
อ๋อ ท่านที่เป็นบิดาแห่งกลศาสตร์ของไหล
ใช่ค่ะ ท่านเดินทางไปหลายที่เลยนะ ที่คนอายุยืนยืน รวมถึงที่ฮันซาด้วย แล้วท่านก็สรุปมา น่าคิดมากว่า we are what we drink
We are what we drink
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ what we eat แต่เป็น what we drink
ถูกต้องค่ะ ท่านเชื่อว่าความลับมันไม่ได้อยู่ที่อาหารอย่างเดียว แต่อยู่ที่ตัวน้ำเองเลย คือโครงสร้างโมเลกุลของน้ำ
หมายความว่าน้ำแต่ละแหล่งแม้จะเป็น เอช ทู โอ เหมือนกันเนี่ย อาจจะมีคุณสมบัติทางกายภาพบางอย่างต่างกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ดรโคอันดาเชื่อแบบนั้น แล้วท่านก็เอ่อได้ส่งต่อข้อมูลเบื้องต้น แรงบันดาลใจให้ดรฟลานาแกน ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ ตอนนั้นท่านยังเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ๆ อยู่
ให้มาสานต่อเรื่องนี้
ใช่ค่ะ จริง ๆ น้ำนี่มันมีอะไรแปลก ๆ เยอะนะคะ คุณสมบัติมันไม่เหมือนสารอื่น อย่างจุดเดือด จุดเยือกแข็ง
อ๋อ ใช่ใช่ แล้วก็น้ำแข็งขยายตัวได้ด้วย
ใช่ค่ะ แรงตึงผิวก็สูงมาก ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาก็พยายามจะบอกว่า น้ำไม่ใช่แค่ เอช ทู โอ ธรรมดาธรรมดานะ
ครับ แต่เป็นเหมือนผลึกเหลว Liquid Crystal ได้มีโครงสร้างที่ซับซ้อน
โดยเฉพาะน้ำในเซลล์สิ่งมีชีวิตค่ะ เขาบอกว่ามันจะมีโครงสร้างที่เป็นระเบียบสูงกว่าน้ำข้างนอกเซลล์มาก
แล้วหัวใจสำคัญที่หนังสือเน้นมาก ๆ คืออะไรนะครับ เรื่องคอลลอยด์
ๆ ใช่ค่ะ คอลลอยด์คือเป็นอนุภาคเล็กๆเล็กๆมากเลย แขวนลอยอยู่ในน้ำ ขนาดเล็กกว่า สิบ ไมครอน
เล็กจิ๋วเลย
ค่ะ แต่มันมีพื้นที่ผิวรวมกันเยอะมาก แล้วที่สำคัญคือมันมีประจุไฟฟ้าลบที่เรียกว่า Zeta Potential
โอเค ประจุลบ zeta potential แล้วมันสำคัญยังไงกับน้ำฮันซาหรือกับร่างกายเราล่ะครับ
คือในหนังสือเขาอธิบายว่าน้ำฮันซาเนี่ยมีคอลลอยด์ของแร่ซิลิเกตเยอะ แล้วก็มีประจุลบหรือ Zeta Potential สูงมาก
ครับ
ประจุลบเนี่ยเหมือนเป็นแกนกลางจัดระเบียบโมเลกุลน้ำรอบๆ ให้มันมีโครงสร้างขึ้นมา
อ๋อ และในร่างกายเราล่ะครับ
ก็สำคัญค่ะ อย่างในเลือดเรา zeta potential สูงๆ บนผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ย มันจะทำให้เซลล์ผลักกัน
อ๋อ เหมือนแม่เหล็กขั้วเดียวกัน
ใช่ค่ะ ไม่ให้มันจับตัวกันเป็นก้อน เลือดก็จะไหลเวียนได้ดีขึ้น
โห ฟังดูดีมากเลยครับ แต่รู้สึกว่าในหนังสือเขาก็มีเตือนเรื่องปัจจัยที่ทำลาย Zeta Potential ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เขาชี้ว่าพวกสารที่มีประจุบวก อย่างเช่น อลูมิเนียม
ครับ
หรือเกลือโซเดียมที่มากเกินไปในอาหารแปรรูป หรือแม้แต่ความร้อนสูงๆ จากการทำอาหารเนี่ย ก็ลดทอน zeta potential ได้
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการกินการใช้ชีวิตประจำวันก็มีผล
มีผลค่ะ ตามที่หนังสือบอกนะคะ
ทีนี้พอดรฟลานาแกนเข้าใจหลักการนี้แล้วท่านทำยังไงต่อครับ พยายามจะสร้างน้ำแบบฮันซ่าขึ้นมาเองเลยเหรอ
ก็ทำนองนั้นค่ะ ท่านพยายามสังเคราะห์คอลลอยด์ที่มี zeta potential สูงๆ แล้วก็เสถียรมากๆ ในห้องแลบ
เพื่อเลียนแบบคุณสมบัติของน้ำฮันซ่า
ใช่ค่ะ ในหนังสือเล่าว่าท่านใช้แร่ธาตุบางชนิด สร้างเป็นกลุ่มนาโนที่เสถียรเพื่อให้ได้ผลตามที่ต้องการ
ซึ่งสุดท้ายก็นำไปสู่สิ่งที่หนังสือเรียกว่า Crystal Energy Concentrate
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักๆก็คือเอ่อเพื่อลดแรงตึงผิวของน้ำที่เราดื่มเข้าไป แล้วก็เพิ่มสิ่งที่เขาเรียกว่าพลังงานไฟฟ้าชีวภาพ ให้มันคล้ายๆกับน้ำในตำนานที่ว่านั่นแหละค่ะ
สรุปแล้ว แก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้จากหนังสือเล่มนี้ ก็คือแนวคิดที่ว่า น้ำมันไม่ใช่แค่ เอช ทู โอ เฉยๆนะ
ใช่ค่ะ มันมีเรื่องของโครงสร้างเรื่องของพลังงานไฟฟ้าชีวภาพ ที่เกี่ยวกับคอลลอยด์และ zeta potential เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งอาจจะสำคัญต่อสุขภาพมาก
มากกว่าที่เราเคยคิดว่าน้ำเป็นแค่สารให้ความชุ่มชื้นธรรมดาธรรมดา
ๆ ถูกต้องค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก
ครับ ก็นับว่าเป็นมุมมองที่เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องน้ำไปเลยนะครับคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อก็คือ ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองต่อน้ำดู จากแค่ เอช ทู โอ มาเป็นสื่อกลางที่มีโครงสร้างมีพลังงานอย่างที่งานวิจัยนี้เสนอเนี่ย
ๆ อืม
การมองแบบนี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราใส่ใจเรื่องการดื่มน้ำหรือการดูแลสุขภาพโดยรวมของเราไปได้ยังไงบ้างนะครับ